วันนี้เราจะมาเป็นชาวสวน ที่ทำเกษตรบนหลังคา <laughs> บ้านของดิฉันได้แรงบันดาลใจมาจาก ฮังปวก โอ้โห นั่นบ้านใครเนี่ย ช่างมาเปรียบเทียบกับบ้านฉันเหลือเกิน เธอกล้าดียังไงมาสร้างบ้านใกล้บ้านฉันฮะ บ้านฉันออกจะสวยออกหรูหรา ใครจะไม่เข้าข้างตัวเองล่ะ ขวานไม้ เอาไปเยอะๆเลย เอาไปตัดต้นไม้ดีกว่า เอามาสร้างบ้านให้หรูๆ ให้ใหญ่ๆกว่าบ้านคนข้างบ้าน เฮ้ย ช่างเบื่อเหลือเกินกับการตัดต้นไม้ที่สูงๆเนี่ย โอ้ รังผึ้ง เฮ้อฉันรู้สึกว่ารังผึ้งนี้ โอ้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  กลัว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 ที่ไหน ก็มาสิจ๊ะ ก็แค่ผึ้งน้อยอ่ะ นี่ตายไปหนึ่งดอก เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีมันก็ตายเองอ่ะ โอ้ เศษพลังชีวิต เธอเอามาให้ฉันเถอะนะ หาดอกไม้มาเยอะๆก่อนนะ บ้านจะเต็มไปด้วยความสดใส เราต้องปลูกสวนดอกไม้เยอะๆ โอ้ นั่นดอกอะไรนะ นี่มัน ดอกอะไรเนี่ย โอ้ สวยเหลือเกิน เอาไปก่อนนะ อ่ะ ออกไป อีเม็ดข้าว แกไม่มีประโยชน์ ดอกไม้มีประโยชน์ นั่นมันอะไร รู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่าง เข้าไปดูดีกว่า อู้ ดอกทิวลิป สีเหลืองละออ เอาอะไรออก อ่ะ เอาคันยูออก คันยู <laughs> คันอะไรนะ คันธนู ลูกศรธนู <laughs> โอ้ จะค่ำแล้ว เฮ้ย นี่มันที่บูชายัญหรือเปล่า เฮ้ย อะไร โดนอะไร อะไรเนี่ย นี่มันฟักทอง ฟักทอง โอ้ย เก็บไปดีกว่า มาดูบ้านชาวบ้านกันดีกว่า เราจะมาปล้นบ้านชาวบ้านกัน หีบ ไม่มีอะไร โอ้ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะ โอ้ยเอ้ย อย่าทำลายข้าวของของชาวบ้าน และจงเป็นเด็กดีเข้าไว้ อันนี้อะไร อ๋อ ก็ทางเดิม ไป กลับไป ไม่ต้องกลับไปสิ ทำไมแถวนี้ไม่มีซอมบี้เลย ก็นอนดีกว่า อุ้ย ไอ้เจ้าบ้า ทำไมไม่ระเบิดฉันเลยล่ะ อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ๊ย ใจเย็น ใจเย็น ไอ้หนู เราจะหาทางกลับบ้าน แล้วขอกินของก่อน ขอกินเนื้อก่อน อื้อ จะตาย จะตาย ไม่นะ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น โอ๊ย ฉันจะใจเย็นเข้าไว้นะ นี่ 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 ตายไปซะ ฉันใจเย็นแค่ไหนแล้วเธอก็รู้ นอนเต็มอิ่มสักที ตื่นขึ้นมาพร้อมกับฝนตก มองอะไรไม่เห็นเลย แกะดำ เราจะเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้ นี่มันทุ่ง โอ้ อะไรเนี่ย ฮะ จะเป็นอะไรกับฉันมากไหมอะ อุ๊ย <laughs> ตื้นมืด <laughs> ตื้นมืด นี่ นี่ เดี๋ยว ฉันจะให้เกไปรับแสงแดด UV ไหมล่ะ วันๆฉันก็เอาแต่หาต้นไม้กับดอกไม้ ตัดต้นไม้กับดอกไม้แล้วก็ปลูกข้าวกันแค่นี้ ชีวิตฉันก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้น เฮ้ย เหนื่อยเอ้ย นี่ ปลูกแถวนี้ นี่ นี่ สวย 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 วิ ทำไมมันสวยจังอ่ะ เก็บข้าวก่อน <sighs> เฮ้ย ปลาหมึก ไม่ใช่ปลาหมึกสิ แมงกะพรุนหรือเปล่านี่ นี่ เที่ยงนี้ต้องกินแมงกะพรุน ถ้าจะอร่อย อุ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่แมงกะพรุนนะนี่ มันคือปลาหมึก นี่ไง ปลาแซลมอน โอ้โห เมื่อกี้มันเพิ่งคลอดลูกแล้วลูกมันโตมาเมื่อกี้นี้ <laughs> โตไวอะไรขนาดนั้น อุ้ย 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 จะขาดอากาศหายใจ อุ้ย ตายแล้วตัวหนึ่งตายแล้ว เฮ้ย ไอตัวอะไรเนี่ย ไอซอมบี้น้ำ ไหนมาดูบ้านทางนกสิ มันจะเป็นยังไง ไม่เคยพบเคยพ่ออะนะ อยากลองมาดูบ้านแบบนี้บ้าง โอ้โห ทางขึ้น เกมยาดมเลย เวียนหัว จะอ้วก นี่ โอ้โห ทันสมัยซะด้วยสิ มีการปลูก คงปลูกข้าว ในดาดฟ้า เดี๋ยว หาอันปลูกให้เธอก่อนนะ เอ้า ไม่มีเมล็ดให้ปลูกให้นี่ วิแครอท นี่ ถือซะว่าเป็นของฝากที่ฉันมาบ้านเธอ <laughs> ได้เวลากิน อะไรเนี่ย spider eye เหรอ มันกินได้เหรอ เฮ้ย มันกินได้เลย อันนี้มันคืออะไร อื้อ อื้อ ไม่นะ ไม่ และฉันตายแล้วทุกคน